โลกปัจจุบันก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยทางโรงพยาบาล Chiangmai Ram ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการดูแลผู้ป่วย จึงได้ทำการจัดตั้ง Home Health Care ขึ้น เพื่อที่จะสามารถดูแลผู้ป่วยได้ดียิ่งขึ้น และควบคุมได้มากขึ้น วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับบริการ Home Health Care ของโรงพยาบาล Chiangmai Ram ที่จะทำให้การรับบริการสะดวกมากยิ่งขึ้น ก่อนอื่นเราไปพูดคุยกับคุณหมอก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงปรางทิพย์กังวานวงศานะคะ หรือหมอปางค่ะ เป็นแพทย์แผนก Home Health Care ค่ะ โรงพยาบาล Chiangmai Ram นะคะสำหรับแผนก Home Health Care ของเรานะคะ คือแผนกที่ไปดูแลแล้วก็เยี่ยมบ้านผู้ป่วยที่บ้านนะคะสำหรับแผนกเราเนี่ยเราก็จะมีบริการเจาะเลือดค่ะสำหรับคนไข้ที่เดินทางลำบาก หรือว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะ มีการเคลื่อนไหวขยับตัวลำบากเนาะเราก็จะไป service ให้ถึงที่บ้านนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีการเยี่ยมดูอาการที่บ้านนะคะ หลังจากออกจากโรงพยาบาล มีเยี่ยมคนไข้กลุ่มคนไข้ stroke นะคะ หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองเนาะ นอกจากนั้นเรายังมีการทำหัตถการอื่นๆนะคะ เช่นทำแผลค่ะ เปลี่ยนสายสวนปัสสาวะ หรือว่าเปลี่ยนสายยางให้อาหารนะคะ เพื่อที่เพิ่ม การอำนวยความสะดวกให้คนไข้ในการมาโรงพยาบาลค่ะ
แล้วผู้รับบริการต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
สำหรับผู้รับบริการของเรานะคะ ก็จะต้องมา register หรือว่าเป็นคนไข้ของเราก่อนนะคะ ที่โรงพยาบาล Chiangmai Ram ของเรา หลังจากนั้นก็จะมี process ภายในโรงพยาบาลนะคะ ที่ส่งมาให้แผนกของเรา เพื่อที่เราจะได้ไปดูแลต่อคนไข้ที่บ้านค่ะ
อาการระดับไหนถึงสามารถใช้บริการ Home Health Care ได้
จริงๆ แล้วอาการของคนไข้เนี่ยแผนกเราสามารถดูได้หลายเลเวลเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่า แพทย์เจ้าของไข้ตรวจแล้วประเมินเป็นยังไง เราก็สามารถไปดูต่อได้ทั้งหมดเลยค่ะและตั้งแต่คนไข้ที่แบบอาการน้อยๆ จนถึงอาการที่เป็นระยะประคับประคอง เราก็สามารถไปเยี่ยมดูอาการที่บ้านได้ค่ะ
พื้นที่การให้บริการครอบคลุมถึงพื้นที่ไหนบ้าง
จริงๆ แล้วเรา ตั้งปณิธานไว้คือเราอยากไปให้ได้ทุกเคส ซึ่งตอนนี้ก็จะมีเขตคนไข้ที่อยู่ในเขตลำพูนอะไรเงี้ยค่ะที่ไม่ได้ไกลมากเราก็สามารถไปได้ แต่ถ้าไกลมากจริงๆ เช่นแบบแม่ฮ่องสอนหรืออะไรเงี้ยค่ะเป็นคนไข้ที่ refer มาอันนั้นเราอาจจะต้องแบบให้โรงพยาบาลแถวบ้านช่วยดูแลต่อค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยรายนี้นะคะ ต้องการทำกายภาพบำบัดอย่างต่อเนื่องค่ะ ทางแผนกเรานะคะก็เลยมีบริการทำกายภาพบำบัดให้ที่บ้านนะคะ เพื่อย่นระยะเวลาการเดินทาง แล้วก็เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้คนไข้นะคะ โดยในเคสนี้นะคะ เราจะทำกายภาพทั้งหมดอาทิตย์ละ 2 ครั้งค่ะ เป็นวันจันทร์กับวันศุกร์นะคะ เพื่อให้คนไข้แบบสะดวกสบายมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ
วันนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวให้คุณย่าพักนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาหาย่าใหม่เนาะ
ตอนนี้เคสแรกเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เคสที่ 2 ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงเคสคนไข้คนที่ 2 ของวันนี้กันค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ ปกติเคสเนี้ยค่ะ เป็นเคสคนไข้ที่เราจะมาทำแผลให้ทุกวันนะคะ เพราะว่าคนไข้เป็นเบาหวานที่เท้าค่ะ ก็จะมีแผลเป็นๆหายๆ แล้วก็บางทีมีติดเชื้อต้องเข้ารับการผ่าตัดอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะทำแผลทุกวัน แต่ว่าเนื่องจากคนไข้มีปัญหาเรื่องของการเดินเนาะ คือขาเขาอาจจะแบบไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคลื่อนไหวลำบากเนาะ ทางแผนกเราก็เลยมามี service ก็คือมาทำแผลให้ที่บ้านค่ะ ก็คือง่ายให้คนไข้อะค่ะ สะดวกสบาย โอเค finish
Very good.
ตอนนี้นะคะเราเสร็จเคสที่ 2 กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เคสที่ 3 กันต่อเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาเยี่ยมคนไข้เคสที่ 3 กันค่ะ เป็นคนไข้ที่เกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองนะคะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมอาการคนไข้ค่ะ ดูว่าคนไข้ดีขึ้นหรือยัง หรือว่ามีอะไรแย่ลงไหมที่เราต้องดูเพิ่มเติมนะคะ ไปดูคนไข้กันเลยค่ะ อันนี้เป็นการเยี่ยมอาการก็จะมาตรวจร่างกายทั่วไปติดตามอาการค่ะ ใช่ เคสนี้เราก็จะเยี่ยมกันทุก 1 เดือน แต่ว่าถ้ามีปัญหาญาติก็สามารถโทรแจ้งที่แผนกแล้วเราก็มาเยี่ยมก่อนนัดได้ค่ะ แม่วันนี้เสร็จแล้วเนอะปิ๊กแล้วนะ
เจ้าหน้า ก็พักหอมก็ได้ที่บัดปีโคเตือแต่
โอเค ไปแล้วค่ะแม่สวัสดีค่ะ เจอกันเดือนหน้านะคะ
มันก็สะดวกสบายอู้ถึงอ่ะคือทำให้เราอ่ะประทับใจแล้วก็อยากใช้บริการแบบเนี้ยมีปัญหาฉุกเฉินก็สามารถโทรคุยได้แก้ปัญหาขั้นต้นได้อะค่ะ
And they've been very good to me. They help me, not just medically, when in their own time they come, they take me shopping, they do various jobs around the house. So overall, they've been very helpful. And as I say, I would be very sad, glad that my foot is okay, but sad that I won't be seeing this team again.
รู้สึกประทับใจและทางโรงพยาบาลน่ะได้ให้ทาง Home Health Care เข้ามาดูแลเรา ซึ่งปัจจุบันย่าก็มีการเดินที่ดีขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้ดีขึ้น ไม่ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง ขอบคุณมากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับบริการ Home Health Care ของโรงพยาบาล Chiangmai Ram อยู่ที่บ้านก็เหมือนมีโรงพยาบาล Chiangmai Ram อยู่ใกล้คุณ